เวลาเราเดินป่าภาคใต้กับป่าภาคเหนือของไทยจะเห็นความแตกต่างชัดเจน ป่าภาคใต้จะเขียวตลอดทั้งปี ส่วนป่าภาคเหนือช่วงหน้าฝนจะสีเขียว เมื่อเข้าหน้าแล้งบางส่วนจะแห้งและไม่มีใบไม้ ป่าใต้กับป่าเหนือต่างกันอย่างไร วันนี้มารู้จักป่าไทยของเราให้มากขึ้นครับ อย่างแรกต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าภูเขาลูกหนึ่งเนี่ยจะมีป่าไม้หลายชนิดผสมกัน โดยมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดป่าไม้ชนิดต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือปริมาณน้ำฝน ระดับความสูง และพืชพันธุ์ต่างๆครับ ป่าไม้ในภาคใต้ที่ได้รับปริมาณน้ำฝนมากตลอดทั้งปี จึงเป็นป่าไม่ผลัดใบ โดยสามารถแบ่งแยกย่อยได้อีกเช่น ป่าดิบชื้น ซึ่งจะขึ้นในที่ราบและบนภูเขา และป่าดิบเขา ซึ่งจะขึ้นบนยอดเขาสูงที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีครับ ในทางกลับกันป่าไม้ในภาคเหนือ ซึ่งฤดูแล้งยาวนานอย่างชัดเจน จะมีทั้งป่าผลัดใบและป่าไม่ผลัดใบครับ ป่าผลัดใบสามารถแบ่งแยกย่อยตามพันไม้ได้อีกเช่น ป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง ในส่วนของป่าไม่ผลัดใบในภาคเหนือ จะมีชนิดย่อยเช่น ป่าดิบแล้งซึ่งมีทั้งพันไม้ผลัดใบและไม่ผลัดใบผสมกัน ป่าสนเขาซึ่งพันไม้หลักก็คือต้นสน และป่าดิบเขาซึ่งจะอยู่บนยอดเขาสูงครับ การที่ป่าไม้มีหลายชนิดแตกต่างกันตามภูมิประเทศและภูมิอากาศ ผมว่านี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมชาติครับ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเดินป่าได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับ